ที่มีปัญหาเลิกกันอะไรกันเขาก็แฮ็ก iCloud แล้วก็ลบทั้งหมด
จริงเหรอ
ค่ะทั้งคิวงานทั้งผู้คนที่จะต้องติดต่อ
เลย
organize ทั้งหมด ลบ iCloud ทั้งหมด
โอ้โห
ไม่เหลืออะไรเลยนี่คือเครื่องมือทำมาหากิน
เสียหาย
ถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปนานแล้วนะคะสำหรับทางด้านของเป๊กกี้ศรีธัญญาและอดีตสามีอย่างคุณฐา ฐากูรนะคะซึ่งทั้งคู่ก็จบความสัมพันธ์กันไปตั้งแต่เมื่อประมาณสิ้นปี 2566 ค่ะแต่ว่าล่าสุดมันมีประเด็นเกิดขึ้นหลังจากที่ทางเป๊กกี้ไปออกรายการแฉและก็ได้ไปพูดถึงอดีตสามีบอกว่าทำไว้แสบมากนะคะด้วยการลบข้อมูล iCloud จนทำให้เธอนั้นได้รับความเดือดร้อนคิวงานหายเกลี้ยงเลยนะคะกว่าจะกู้กลับมาได้ก็ยากตอนนี้ค่ะทางด้านของคุณฐาเองก็ออกมาโต้กลับเหมือนกันนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนคุณฐาจะบอกเหตุผลที่ลบ iCloud ว่าอย่างไรและมีเรื่องอะไรความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างสองคนนั้นเราไปติดตามกันดูค่ะหลังจากประกาศข่าวสุดช็อกไปเมื่อสิ้นปี 2566 นะคะสำหรับพิธีกรสาวอารมณ์ดีเป๊กกี้ศรีธัญญาว่าได้เลิกรากับทางด้านของอดีตสามีหนุ่มรุ่นน้องอย่างฐากูร ตะเภาพงศ์ปิดฉาก 10 ปีเป็นที่เรียบร้อยเป๊กกี้ก็ได้รับกำลังใจจากแฟนคลับล้นหลามจนทำให้เธอสามารถ move on กลับมาใช้ชีวิตแข็งแรงได้อีกครั้งค่ะซึ่งต่อมาทางเป๊กกี้ศรีธัญญาก็ได้มาออกรายการแฉแถมมาเล่าเรื่องสุดแสบของอดีตคนรักที่ลบข้อมูล iCloud จนเกลี้ยงติดต่องานไม่ได้เลยอดีตคนรักที่เลิกรากันเขาแฮ็ก iCloud และลบข้อมูลใน iCloud ทั้งหมดทั้งคิวงานทั้ง Organize ทั้งคนที่เราต้องติดต่อทั้งหมดลบจนไม่เหลืออะไรเลย IG ไม่เหลือ TikTok ไม่เหลือ Facebook ไม่เหลือลบเกลี้ยงแล้วนี่มันคือเครื่องมือทำมาหากินของเราถึงทางตันเลยเราไปที่ศูนย์ Apple แล้วถามเขาว่ากู้อะไรกลับมาได้บ้างสุดท้ายเราได้ไลน์กลับมาและมีคุณคิวเด้งเข้ามา1คนเป็นผู้จัดการคนเก่าของเรานี่แหละที่เมมไว้เราก็เลยรีบไปบอกว่าคิวนี่พี่เป๊กเองนะเขาก็ไม่เชื่อคิดว่าเราเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเราก็บอกว่าพอดีเรามีปัญหาโดนแฮ็ก iCloud พอจะสามารถติดต่อใครเรื่องคิวงานให้ได้บ้างไหมอีเวนต์มันก็มีทุกวันเราก็จะตายแล้วช่วยติดต่อใครให้หน่อยได้ไหมคะหลังจากนั้นเราก็คุยกันมาเรื่อยๆ
ที่มีปัญหาเลิกกันอะไรกันเขาก็แฮ็ก iCloud แล้วก็ลบทั้งหมด
จริงเหรอ
ค่ะทั้งคิวงานทั้งผู้คนที่จะต้องติดต่อ
เลย
organize ทั้งหมด ลบ iCloud ทั้งหมด
โอ้โห
ไม่เหลืออะไรเลย
เสียหายอะดิ
โดยเป๊กกี้ยังเล่าว่าไลน์ที่เด้งมาคนแรกก็คือคุณคิวที่ตอนนี้ก็คบกันเป็นแฟนแล้วมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่มากกว่าเหมือนตอนนั้นเขาก็ช่วยเราในเหตุการณ์ตอนนั้นช่วยกันฮีลใจแล้วเขาเองก็ไม่ได้มีใคร พอคุยกันมาได้สักระยะหนึ่งก็เลยตกลงคบกัน และทริปวัดใจว่าเราจะไปกันรอดไหมก็เลยไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกัน ตอนนั้นก็มีพี่ลิงไปด้วย และเป็นทริปขับรถก็เลยดูว่าเขาขับรถเขาใจร้อนไหมเขาเป็นยังไง แล้วเขาเองเป็นคนไม่ดื่ม แต่เราดื่มเขาก็ดูแลเราได้ แล้วเราก็เคยรู้จักกันมาก่อนหลายปีแล้ว เขาก็รับได้ในตรงนี้ของเรา ส่วนเรื่องของทายาทไม่คิดมีแล้ว เรามีครอบครัวแบบไม่ต้องมีลูกก็ได้ค่ะ ทุกวันนี้ดูแลคนหนึ่งยากเหมือนกันนะ เวลาชีวิตเจออุปสรรคตั้งสติแล้วก็รับมือกันให้ดี ใครที่อกหักและอยากเริ่มใหม่ ดีก็เก็บไว้ ไม่ดีก็ตัดทิ้ง เรื่องมันมีอยู่แค่นี้เอง เราต้องเดินต่อไปข้างหน้า ทำงานหนักและเปย์ตัวเองค่ะ อยากได้อะไรซื้อเลย มีความสุข แต่เราต้องดูตัวเองว่าเราไหวไหม มีเงินเก็บหรือยัง เราทำงานมาเหนื่อย เพราะทำงานหนักก็อยากให้ความสุขกับตัวเองบ้าง ล่าสุดค่ะทางฐากูรอดีตสามีของเป๊กกี้ ก็ได้ออกมาชี้แจงในมุมของตนเอง กรณีลบ iCloud เป๊กกี้เอาไว้ว่า ยอมรับว่าผมเป็นคนทำจริง ปกติเราใช้ Apple ID เดียวกันอยู่แล้ว เข้าไปเพื่อที่จะเข้าโทรศัพท์ของเขาและไปกดลืมรหัส มันก็เลยลบข้อมูลโทรศัพท์เขาไปทั้งหมด เจตนาคือไม่ได้จะทำลายงานเขา ผมเป็นผู้จัดการงานทั้งหมดอยู่ในเครื่องผม แต่งานทั้งหมดถูกส่งให้ผู้จัดการคนใหม่เรียบร้อยแล้ว ต้องมาพูดด้วยหรอว่าดูแลพ่อแม่ผม เราทำงานมาด้วยกัน 11 ปี เราช่วยกัน ไม่ใช่ผมนอนอยู่เฉยๆให้เขาเลี้ยง เขาเองเป็นคนบอกว่าอยากจบแบบผู้ดี แต่สุดท้ายก็ยังไม่หยุดพูด มันจะเหยียบกันจนไม่มีที่ยืนกันเลยหรอ ก็เป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วนะคะ แต่ว่ากลับมาเป็นประเด็นเกิดขึ้นอีกครั้งหลังจากทางคุณเป๊กกี้ออกไปพูดในรายการแฉค่ะคุณผู้ชม หลังจากนี้ก็คงต้องรอดูนะคะว่าทั้งคู่นั้นจะมีการกลับมาเคลียร์กันไหมนะคะ เพราะว่าเห็นว่าจบกันไปแล้ว แต่ว่ายังมีการพูดถึงกันอยู่ ก็อาจจะทำให้ความขัดแย้งนั้น เริ่มกลับมาคุกรุ่นอีกครั้งหรือเปล่านะคะโดยทางทีมข่าวปรอทแตกก็จะเกาะติดสถานการณ์บันเทิงโซเชียลต่างๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ และคุณผู้ชมเองก็อย่าลืมที่จะกดติดตามช่องปรอทแตกกันไว้ด้วยค่ะ